สวัสดีครับ สวัสดีครูบาอาจารย์ครับผม สวัสดี หมู่พวกเพื่อนฝูงนะครับ ผู้รักในการทำเพลงเนาะครับ สวัสดีน้องนุ่งและถุงผ้าเหมือนเดิมครับ ตามสโลแกนครับ ผมเชื่อว่า เฮา เชื่อมั่นในพลังหนอนครับผมสำหรับมื้อนี้ผมก็มีปลั๊กอินวิเศษนะครับ ที่สิมาเฮ็ดให้ เพลงเฮานะครับ โดยเฉพาะเพลงที่เฮาบันทึกเสียง กลองสดๆนะครับ ก็ อัดกลองสดเนาะครับสำหรับเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่มีชื่อว่าขอบใจเด้อนะครับ เป็นเพลงที่ผม ได้มีโอกาสซอย ทาง วงดนตรีของผู้พิการทางสายตาเพิ่น เคิ้นว่าหยังก็ใส่ชูรสนะครับ ใส่ชูรสน้ำปลาให้กับ การบันทึกเสียงไลฟ์คอนเสิร์ตนะครับมื้อนี้เป็นกลองสดนะครับ ในเพลงที่มีชื่อว่าขอบใจเด้อครับกลองสดก็สิมี kick snare นะครับ มี hi-hat นะครับ มี floor tom แล้วก็มีทอม2ทอม1นะครับ หรือสิเอิ้นว่า high tom mid tom low tom อย่างประมาณนี้นะครับ แล้วก็ overhead ที่เป็น LR นะครับซึ่งเพิ่ง บันทึกเสียงมากับอย่างละไมค์เลยนะครับอย่างละไมค์ก็เป็น mono มาก็สิมีไอที่ เป็น overhead นี่เป็นอัด2ไมค์อัดเป็นสเตอริโอมาอยู่เนาะครับ มื้อนี้ครับผมกับมีพลังหนอนนะครับ มีพลังหนอนนะครับ พลังหนอนนี่ครับนี่พลังหนอนเดี๋ยวผมสิ ให้ ทุกท่านนะครับที่มาฟังเพลงนี้นะครับ มาเบิ่งว่าพลังหนอนนี่มันสิซอยให้เสียงกลองเฮานี่ มีความ เขาเอิ้นว่า แน่นหนาถาวรนะครับ เว้าง่ายๆกับพันเนาะ พันผมก็บ่ฮู้หรอกว่ามัน ถ้าแปลเป็นไทยมันตรงๆมันก็แปลว่าหยังแปลว่าแน่น แปลว่าให้ความรู้สึกอิ่มมีเสียงครับเอามาฟังกันเลยครับ ตอนนี้ผมสิปิดก่อนนะครับ ปิดเสียงกลองนะครับฟังมันนะครับปิดอยู่ครับตอนนี้ครับ นะครับ
เจ็บบ่เคยจำย้อนว่าใจง่าย พอสิฮักไผก็ใจอักเสบ เขาก็ไปไปตามสเต็ป แต่เฮาเสือกจริงจังอีหลี
เฮาสังเกตเบิ่งเสียงกลองครับ ต่อไปจะเป็นพลังหนอนวิเศษนะครับหนอนที่ออกมาจาก Apple นะครับ ตรงนี้ก็สิมีการใบหวยพร้อมนะครับ มี x1 x2 x3 x4 ผมงวดนี้ผมคิดว่า ต้องวิ่ง 4 ครับ งวดนี้มาแน่นอนครับ 4 ผมเลือกเป็น x4 นะครับมาเบิ่งพลังหนอนครับ เราจะ ดูว่าพลังหนอนจะให้ กลองสดของเราเป็นยังไงบ้างครับการ ที่เราใช้พลังหนอนมาดูกันเลยครับนะอ้าวเตรียมพร้อมครับเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม เอาไหมครับเอาไหม หนอนเตรียมพร้อมครับ ไปเลยครับ สังเกตเบิ่งเสียงกลองนะครับผมเดี๋ยวผมสิปิดสลับเปิดให้ ฟังว่าพลังหนอนสุดยอดสำเร็จครับ นี่พลังหนอนครับ
บ่เคยจำย้อนว่าใจง่ายพอสิฮักไผก็ใจอักเสบเขาก็ไปไปตามสเต็ป แต่เฮาเสือกจริงจังอีหลี
นี่คือมีพลังหนอนหนอนกลับเข้า หน่วยบักแอปเปิลครับเอาอีกครั้งหนึ่งครับอันนี้พลังหนอนครับสังเกตเสียงกลองผมสิ รอบนี้ผมสิ ปิดเปิดสลับระหว่าง ใช้พลังหนอนและไม่ใช้พลังหนอนนะครับมาเบิ่งกันครับว่าพลังหนอนกับไม่พลังหนอนและก็วิ่งงวดนี้วิ่ง4นะครับมี4แน่นอนครับงวดที่จะถึงนี้ครับดูครับมาเป็นยังไงครับเปรียบเทียบกันเลยครับไปเลยครับเปิดครับ พลังหนอนครับ
เจ็บบ่เคยจำย้อนว่าใจง่ายพอสิฮักไผ
ปิดครับ ไม่มีพลังหนอนครับ
ก็ใจ อักเสบเขาก็ไปไปตามสเต็ป
เปิดครับพลังหนอนครับ
แต่เฮาเสือกจริงจังอีหล
ปิดครับ
ี
ทุกท่านเห็นว่าพลังหนอนมีความแตกต่าง กันหรือบ่แตกต่างนะครับสำหรับกลองสดเฮาที่ใส่ในเพลงขอบใจเด้อนะครับเป็นการ cover live คอนเสิร์ตของนะครับ วงดนตรีนะครับผู้พิการทางสายตานะครับผมขอชื่นชมเลยครับว่าเพิ่นเล่นดนตรีได้ม่วนอีหลีนะครับนักร้องสาวเฮาก็ ผมว่าเพิ่นมีเสน่ห์เนาะครับ ให้ฟังแบบมีพลังหนอนครับอีกรอบนึงครับผม
เจ็บบ่เคยจำย้อนว่าใจง่ายพอสิฮักไผก็ใจอักเสบเขาก็ไปไปตามสเต็ป แต่เฮาเสือกจริงจังอีหลี
นี่ครับพลังหนอนครับผมเชื่อในพลังหนอนครับขอบคุณที่รับชมคลิปครับผมสำหรับการใช้พลังหนอนกับ กลองสดเฮานะครับ แล้วก็เป็นเพลงที่บันทึกเสียงในการแสดงไลฟ์คอนเสิร์ตนะครับ ครับผมขอบคุณที่รับชมครับ